มาพบกับผมบอยกินมั่ว แต่วันนี้มาทำ อี พี ถามเด็ก อี พี หนึ่ง อี พี อ่าเกี่ยวกับสุภาษิตไทย ให้เด็กพูดตามว่าเขาจะทำได้หรือเปล่า ชามเขียวคว่ำเช้า
ความเขียวของเช้า
ชามขาวคว่ำค่ำ
ความเช้าของความ
เออใครผิดใครถูกวะเนี่ย เก่ง ตบมือดิเก่ง ข้อที่สองอ่าน้ำท่วมทุ่ง
น้ำทุ่มทุ่ง
ผักบุ้งหลงเหลง
ของพ่อเหลืองเหลง
โอ้โห เก่ง เห็นช้างขี้
เห็นช้างขี้
ขี้ตามช้าง
ขี้เต่าช้าง
อ่าเก่ง ขี่ช้าง
ขี่ช้างคน
จับจับตั๊กแตน
จับตั๊กแตน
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 ไอ้เก่ง ทหารแบกปืน
ทหารแบกปืน
โบกปืน
โบกปืน
แบกปืน
แบกปืน
ไปโบกตึก
ไปโบกตึก
เก่งเก่งอะไรดีวะ เดี๋ยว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 เฮ้ยน้ำขึ้น
น้ำขึ้น
ให้รีบตัก
ให้รีบตับ
รีบตัก
รีบตับ
เออรีบตัก
รีบตัก
เออ จะไปรีดตับใครล่ะ <laughs> เก่ง อะไรอีกวะอะไรดีวะเออ
คนไม่ล้างจาน
เออ คนไม่ล้างจานสมมติว่าให้แปลเป็นไอเนี่ย แปลความหมายนะ เข็นคึก
เป็นพึก
เอ้ยเข็นโคกขึ้นภูเขา
เห็นพึก
อธิบายได้แปลว่าอะไร
เห็น เห็นเห็นพึกขึ้นมาเขาภูเขา
เออแปลว่าอะไร แปลว่าอะไร
เขาขึ้นเขาขึ้นน่ะไปดูไฟอ่ะ
อ่าแล้วแล้วไง
แล้วก็ระเบิดเบิดใส่เขา
โอ้มันระเบิดใส่เขาอ่า
แล้วก็แล้วก็กลายเป็นกระดูก
เป็นกระดูกใช่ใช่อ๋อพ่อก็งงมาตั้งนาน
แล้วก็หงายท้องตายเลย
เหรอเออโอเคโอเคยังหมาเห่าใบตองแห้งเนี่ยความหมายมันคืออะไร
มามาเห่าอ่ะ
เออมัน
ชอบกัดงู
ชอบอ๋อมันชอบกัดงู
ไม่ชอบกัดแมว
ชอบกัดแมวด้วย
ใช่แมวไปไหนวะเนี่ย
อืม โอเคโอเคเอออย่างอย่างไออะไรนะ
รถชน
ไม่ใช่รถชนเนี่ยเดี๋ยวพ่อพ่อพ่องงมาตั้งนานคำว่าไอเนี่ยอ่าอะไรวะเดี๋ยวพ่อนึกพ่อนึกไม่ออกว่ะเดี๋ยวก่อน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 เออ
คิดไม่ออก
อืมคิดไม่ออกจริง คิดไม่ออกว่ะไอ้ห่าเอ้ย คิดไม่ออก